หลักฐานยืนยันเลยนะคะ
ซีดีจ้าเราเอาตัวเดียวมาคุมดอก
รูปโปรไฟล์
อ๋อมีคนอยากได้อันนี้บอก
เมื่อวานเหลือแต่พีบี
อันนี้เป็นป้าย S&M นะคะ
เออก็มากันเป็นบีบี
ป้าย S&M คือประเด็นน่ะ
โอเค
เคยบอกเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่า จริงๆจะซื้อมาใส่คู่กับพี่บอยบัดนี้ไม่ใช่เต๋าแม่เต๋าเรนเซอร์ข่อยนี่แม่จูนนี่แม่ใส่ก้อนข่อยคือสมมติมืออื่นข่อยคิดโปรเจกต์ไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องไปไปไหนแล้วจะเอาเสื้อให้แกใส่นี่ไหม บัดนี้มือเนี่ยสิไปงานไม่ใช่เต๋าใส่ออกมาแล้วฉันก็เลยแบบเอ้า ไม่ใส่เรื่องสิแม่ฉันก็เลยก็ใส่ทีนี้มันจะเป็นไซส์ L กับไซส์ L กับไซส์ M ค่ะ
แรงมาก
ไปใส่คู่กับเพื่อนก็ได้
แรงมาก แรงมา
ก็มันจำเป็นต้องใส่คู่กับแฟนไหม
ก
งานจริงเป็นสีเขียว
เอาเหรออุ้ยเริ่มเถียงกันแล้ว
เขียวแบบอันนี้มันฟิวเจอร์
งานจริงสีเขียวจะเข้มเข้มใช่ค่ะ
เขียวเขียวแบบเขียวเลยเด็พี่น้อง
แต่ว่าเขียวสวย
มันสีเขียวเข็มก็อยู่ในกล่องนะคะ
อันคนเป็นโสดก็ต้องเอาไปเด้อค่ะบ่ไห้เด้อค่ะบ่ขาย
เอามันไปเป็นครู ขายไปเป็นคู่
เอาถูกราคายังมาอ่านอยู่ป่ะนะ เอากันยืดเน็ตเครื่องข่อยเป็นหลักแหมเอาสองตัวเลยค่ะยังไม่ได้บอกราคาตัวนี้เราขายเป็นเซ็ตเป็นคู่กันนะคะเพราะว่าเป็นคู่ผัวเมียค่ะ
นี่
เลิศรหัส A11 ฟ้า C&M ได้เด้แต่ว่าบ่ค่อยใส่ตอนนั้นจำได้ว่า